นี่เป็นยังเจ้าได้อ่ะนี่ มึงมึงเห็นแล้วมึง ซ้อนกันมึง ซุ่มเข้าไปดูซุ่มเข้าเป็นบ่
ซึมเลย
ซ้อนกันพี่น้องซ้อนกัน อืม นี่โผล่ขึ้นมาอีกแล้วตัวหนึ่ง
สองตัวบ่
อืม <laughs> มึง ลมพี่น้อง
ท้องเริ่มบักใหญ่
<laughs> เนี่ยพี่น้องเข้ามันบุไปก่อนเดี๋ยวพี่น้องที่เขาไปจับ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ ลักลักเลยพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ล่าพี่น้องหนักล่า หนักล่า ล่าอื่งพี่น้องไอ้วะนี่โอ้ ของของไก่ใหญ่นะพี่น้องไอ้ โอ้ ใหญ่บ่ อึ่งห้องพี่น้องแหลนแล้ว ยังเห็นอึ่งพี่น้องมาเห็นตัวแรกเขียดตะปาด ตอนนี้อยู่หวยวังถำพี่น้องนะ ลงหวยวังถำเลยเอ่อ ที่ขึ้นหน้าหมองหน้าพระขวยไก่แหละหน้าโคกไก่แหละพี่น้อง ขึ้นสู่นี่แหละขึ้นสู่หน้าโคก นี่เลย ทงหน้าโคกไปนี่กะ ได้ยินเสียงพี่น้อง แต่พอเขาคนขอไปไก่มันทียุดพี่น้องเสียงเสียงอึ่ง เนาะ เงียบแล้วเราบ่เห็นสมาหอดละ นี่พี่น้องเงียบเลย อือ ฮะ แม่นบ่ เนี่ยมันก็ห้องเมื่อกี้นี่ เนี่ยรีมีคนทางหน้าโอ้
มันจะเขียด
โอ้ยบ่ใส่เกิดเลยมึง
เกือบ
คนลงก่อนเนาะ นี่พี่น้องเห็นบ่ โฟงลมเดียว นี่ ทันเยอะ อืม ลมพี่น้อง
ชงลมบักใหญ่ เจ้าได้แล้วตัวนี้เนาะ
แล้วบุรีว่าซะ บุรีผู้ใด
ไหน บักปีควาย
ตองก็มีเลย
บ่
มันลงบุกล้าลงยิ้มเหลือกเลย
บ่เลิกนะ
บ้าหัวมุ้ยมือเลย ห้องมันนะ หัวมันตื่นบ่ ห้องก็ได้นี่
มึงมาไผ
มา จะ
เออ
ไหนอยู่
บ่น้ำทำได้โตสัก
ผมว่าก็ได้อึ่งตัวเดียวเมื่อกี้นี่
เออ
กูหักก็มาหอด
น่ะไข่มันกลายมันบ่
เออมันไข่ไปเลย ตัวเมียมันบ่มีครับ ไผ่
เขาบักแม็ก น้องละเขาบักบิ๊กเนี่ย
เอาไปเลยใช่ไหม
บนนี้นะวะ
เจ้าห้อง
ได้หัวโตสองโตแล้ว
มันขึ้นอยู่ๆอ่ะด้วย
อ๋อมันขึ้นมันก็มาบ่
จุดแจ้งกู
เออ
เปิดไพ่แจ้งจุดเตือนจะขึ้น
เออ
เนี่ยเออมากำลังออกมามาแบบแจ้งบาดมันกลับคืน โอ้ยเป็นยังไง
ไม่ใช่โผล่มาอีกหรอ
กูสิตกน้ำเลยนี่นะ น้ำลงเลยโอ้ยกระต่องเดี๋ยวมา ต่องผิดมา เวลาโตที่หอ
ลงแล้วนะมึงบ่เลิกมึงลอยน้ำเป็นอยู่ไหมบ่
ลอยเป็นมันเปียกที่ โทรศัพท์หาย
เอาออกมัน
ไม่ถึงดังเลย นิ่งหนอกเลย บอกแค่ไปไปว่ะ
แพทไปอกสิง จะเข้าไปทางใด
กูแล้วกูไปเด็ก
บ่
ไปแดกเบิ่งตรง
ไปเรียนหานี่ทางแดงเลย
เออ
โคตรโคตร
โผล่ขึ้นมาอีกแล้วตัวหนึ่ง
เอาตัววะ
<laughs> มึง โอ้ย
ลงเลยไว้อย่างนี้เลย
มันหมดดินทรายเว้ย หมดดินทรายบ่
เออ กระดูกมัน เขียนก้นลูกดิบเลย
โอ้ยหมดซ้ำ จักหมดไปใส่เนาะ
บ่อยู่ให้จับ
เฮเลยวะ นี่เป็นยังเจ้าได้อ่ะนี่ มึงมึงเห็นแล้วมึง ซ้อนกันมึง ซุ่มเข้าไปดูซุ่มเข้าไปเป็นบ่
ซุ่มเลย
ซ้อนกันพี่น้องซ้อนกัน นี่ มันโคมกันพี่น้อง โคมมันติดกันอุ้ยติดกันนะ
มันโคมกัน
อืม โอ้ย ยิงตัวใหญ่โพด หยัดบ่ได้ <laughs> ต้องเปิด เห็นบ่ มันขึ้นเบ้าเนาะ นี่พี่น้องเข้ามาบุไปก่อนเด้อพี่น้องที่เขาไปจับ นี่พี่น้องเห็นบ่ ลักลักเลยพี่น้องนะ โอ้ย หมดรถว่าแต่เห็นว่าแต่น้ำติง เอาสิย่างเลาะเมื่อเลยพี่น้องไป บ่ได้อื่งเนาะ ย่างจับเขียดเมื่อบัดนี้ตอนแรกว่าสิบ่จับเขียดพี่น้องเอ้ยตอนมาบ่จับได้เขียดนะ <laughs> มันบ่ได้อื่งบัดนี้ ก็เลยจำเป็นต้องจับเขียดนำบัดนี้ เขียดก็บ่มีให้จับบัดนี้ทุ่งนาก็ ข้าวก็หิวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไก่ถ้าเรากินข้าวแลงเนาะวางมานี่ก็ ฝ่าวมาเนาะ ย่านบ่ทัน เอ่อย่านบ่ทัน <laughs> หมู่ทันพวก ว่าอื่งสิลาย อ่าสุดท้ายก็ บ่ได้ ฟังเบิ่งเนาะบ่ซิงเพิ่นไปทางอีกทางหนึ่งเนาะห้วย ทางห้วยอีกทางเหนือพู้น เพิ่นสิได้หรือบ่ ไก่กับน้องแม็กนะมาทางลุ่ม แต่ตอนนี้หายกันแยกกันแล้วพี่น้อง จะไปไปทางใดเนี่ยไง อืมนี่พี่น้อง ได้แล้วตัวหนึ่ง <laughs> จับทีละตัว
น้องละโต
กี่น้ำน้ำกอตีนหนึ่ง
ย่างจนเมื่อยพ่อตอนนี้
พี่น้อง กับแกะหรือว่ากับโกะนั่นเองพี่น้องพี่น้องเคยเห็นบ่ นี่นี่ ตัวลายๆพี่น้อง นี่ กับโกะหน่อย สงสัยเป็นลูกเนาะนี่ ลูกกับโกะหรือว่ากับแกะนั่นเองหรือว่าตุ๊กแก
อยู่ในป่าช้ากันเลย
เบิ่งเอาเบิ่งดูเบิ่งหมังอยู่ เอาเบิ่งหมังดูเขาให้กล้องเบิ่งดู
ก็อืม
อืม น้องมอด เก่งเนาะ ไปคนเดียว
ไปคนเดียว
บ่ย่านอีก
เออย่านแต่พี่ย่าน
ย่านแต่พี่ย่าน
พี่เห็นก็แล่นห้วย อุ๊บอยู่ดอก
<laughs>
พี่ย่านห้วย พี่ไปอยู่ไทยโอ้
สิรอทุนหัว จนกว่าผัวเธอสิปา หอดเฮือนแล้วพี่น้อง มาเบิ่งมาลุ้นนำกัน ตอนแรกผมจะเอากระสอบไปใส่เอาพี่น้องเลย
บ้านนี้ของยังบ่เต็ม
ของโยเต็ม เฮ้ยเนี่ยอึ่งสามตัวแล้วก็เขียดอีก สี่หาโล
อืม
ไปห้องหมงเลย
อืมได้หา
นี่หานับเอากัน
<laughs> เด้อ
นับเอาของเขาตัวใหญ่แล้วของเขา
อืม ของบักแม็กสอง
ของแม็กสอง
อืม
นี่
อืม
โอ้ยสองกันน้อยโพดนี่
นี่เขียดเต้นประดาแม่นี่
โอ้ยตัวน้อยสามคน
สองกับสามกับพอดี
อืม ยังถ่าเบาซิงวันนี้พี่น้อง ถ่าเบาซิงเนาะเบาซิงนี่ก็สิบ่ได้ถ่าถ่ายแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปกับเอ่อ หมู่เพิ่น เพิ่นคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้พี่น้องเด้อป้าแม่งเมาหลายแท้น่ะ เฮ้ยแม่งเมาพุ อ้าพี่น้องแม่งเมาลาย นั่นแหละพี่น้องก็สมมาพระควรแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะทุกการติดตามทุกการรับชมเนาะ อ่าให้ทุกท่านเนาะสุขภาพแข็งแรงเด้อสมองสมบอน บ๊ายบายพี่น้องมั่งมีที่สุข